อันนี้เป็นตู้ load Break Switch หกสิบสาม แอมป์นะครับ เมื่อก็ หลักการทำงานก็คือตัดต่อวงจรก็คือเราบิดไปตัวนี้ให้อยู่ในสถานะ on ก็ถ้าอยู่ในสถานะ on เราจะไม่สามารถเปิดตู้ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ ครับผมก็คือมันจะติด แต่ถ้าเราจะเปิดตู้ได้ก็คือเราต้องปิดมาที่สถานะ off เราถึงเปิดตู้ได้ปกติ ครับเป็นระบบ safety นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าอยู่ในระบบ off การให้คนอื่นมาเปิดก็จะมีช่องให้แม่กุญแจเข้ามาล็อกได้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าล็อกแล้วเราจะบิดเนี้ยมันไม่ไป ก็คือป้องกันได้ครับผม